คุณลุงอายุหกสิบฮะ
ค่ะ
ขับรถมาแต่ปรากฏว่าเอ๊ะลมชัก
อืม
อ้าว
ลมชักเขาให้ขับรถไหม
โอ๊ยไม่ได้สิ
ไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ให้นะ
เออ
อืม
คุณลุงเป็นลมชักครับแล้วปรากฏว่าไปชนอัดติดอยู่กับทางเท้าครับล้อฟรีควันขโมงแบบนี้ฮะ
ขนลุก
นี่แหละครับ Fortuner ไม่เห็นแล้วไหน Fortuner ล่ะโอ้โหควันมันมันมันขโมงไปหมดครับคุณผู้ชม คือคุณลุงคนขับรถ Fortuner นะครับลมชักกำเริบพุ่งชนอัดเข้าไปกับทางเท้านะฮะคันเร่งค้างอะล้อฟรีแล้วครับแล้วก็เหมือนเราดูในสนามแข่งรถอะนะ ยางมันก็บดถนนนะควันมันก็ออกมาแบบนั้นน่ะนี่คือนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากซอยอ่อนนุชหกสิบห้านะยี่สิบเจ็ดมิถุนายนตอนเย็นแล้ว ชาวบ้านตกใจครับเฮ้ยไฟไหม้รถหรือเปล่าเข้าไปฮะไปเอาหินทุบกระจกคนนี้ต้องต้องต้องขอบคุณเขานะ
อืม
เข้าไปเอาหินทุบกระจกนะครับช่วยคนขับลงมาปฐมพยาบาลเป็นคุณลุงอายุสักหกสิบได้ส่วน Fortuner โอ้โหชนอัดติดอยู่กับทางเท้าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นแก้มรถขวานี่ฉีกเนี่ยดูดิ
โอ้โฮ ดีนะ
ดูยางนะครับหมดแล้วฮะเนี่ย ไปคุยกับคุณกวินกลางสุพรรณอายุสี่สิบเจ็ดปีคนนี้แหละพลเมืองดีที่เบิร์ตว่านะครับก่อนเกิดเหตุเขาเห็นแล้วล่ะคนขับรถ Fortuner เอ๊ะทำไมชะลอชะลอชะลอรถเข้าไปกันทำไมแกชะลอแล้วรถมันเบี่ยงเข้าไปหาแท็กซี่ครับคือต่างคนต่างลบลบลบแต่คิดว่าแท็กซี่เนี่ยคงยังไม่ได้ยินก็เลยถูกชนท้ายครับแล้วก็เสียหลักอัดเข้าไปกับทางเท้าเขารีบวิ่งไปช่วยชะโงกดูปั๊บโอ้โหคนในรถคนขับนี่คือมือเกร็งอ่ะมือเกร็งน้ำลายฟูมปากแล้วนะครับแล้วแต่เท้ายังเหยียบคันเร่งอยู่แบบนั้นนะนะเลยตัดสินใจเอาอิฐตัวหนอนแถวแถวนั้นแหละครับทุบกระจกก่อนทุบกระจกช่วยออกมาได้ครับ
ไปหยิบก้อนหินสักก้อนหนึ่งอ่ะก้อนเป็นตัวตัวหนอนอ่ะไปทุบกระจกให้เขาทุบปุ้งสักสามครั้งครับ แตกเลยแล้วก็ รีบไปบีบกุญแจ ทีนี้ล้อมันก็หายฟรีละ ผมก็เลยก็อุ้มเขามาช่วยอุ้มเขามามานอนตรงฟุตบาท
ตอนนั้นอาการเขาเป็นไงบ้าง
ชักตลอด
ยังชักอยู่ คือไม่ได้สติ
ที่ ไม่ได้สติ
คือจริงๆเหตุการณ์นี้พี่เขาบอกว่ามันน่ากลัวจริงๆนะ
อืม
คือคนขับเนี่ยนะครับเป็นลมชักตอนขับรถควบคุมรถไม่ได้เนี่ยนะฮะ คือแม่ อันนี้ต้องฝากญาติๆคุณผู้ชมครับ ขับรถไม่ได้นะฮะ
เออ
เป็นหนึ่งในเก้าใช่ไหมน้ำแข็งขวัญ
ใช่หนึ่งใน
ค่ะ
มี
เก้าโรคค่ะ
มีโรคอะไรบ้างที่ที่เขาห้ามขับรถ
นอก นอกจากโรคลมชักแล้วเนี่ยก็จะมีโรคเกี่ยวกับพวกกับสายตาจอประสาทตาต้อหินนะคะโรคพาร์กินสันเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ความดันโลหิตสูงโรคหัวใจข้อเสื่อมข้ออักเสบโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็โรคทางสมองและระบบประสาทอันนี้เป็นกลุ่มของ
โอ้
อืม
เก้าโรค
ค่ะ
ที่ไม่ให้ขับรถนะคะ
อืมมัน
แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าทั้งเก้าโรคนี้ก็ยังอยู่บนถนนนะ
อันตรายเนาะ
ค่ะ
ครับยังไงก็ทานยาอย่าให้ขาดหาหมออย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงเถอะ
ใช่
นะลูกหลานมาขับแทนเถอะ
ใช่
อืม
เออ
อันตราย อืม